ต้องบอกว่าล่าสุด โบชญาดา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวต่อเนื่องลูกใครๆก็รักรอเวลาทุกคนจะรู้เอง ใครเป็นยังไง หลังดราม่าใหญ่สองตระกูลดัง มัสยวานิชทองเจือ จากกรณีที่เพจดังชี้เป้าสองคู่รักวัยทีนเลิกกันแล้วโดยได้ระบุข้อความว่าเขาเลิกกันนานแล้ว เหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราด ผู้ชายฝ่ายชายเลยไปเล่าให้แม่ตนเองฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ ทะเลาะกันแรงมากแต่แรงกว่าเพราะผอยอจับได้ว่าฝ่ายชายแอบทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปีและจีบเขามานานกว่าสามปีแล้ว ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเลยโยงไปที่สองทายาทตระกูลดัง อาชิมิยา และน้องแอลลี่ ทายาทอ่ำอมรินทร์ทันที ก่อนที่แม่โบชญาดา นั้นทนไม่ไหวรีบเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นโต้แทนลูกชายว่า ลูกชายไม่เคยจีบใครไม่เคยนอกใจและไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี ไม่ได้รู้จักกันเลย ข่าวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงไลน์ไอจีเบอร์ยังไม่มี ข่าวเรื่องลูกชายจีบสาว ไม่เป็นความจริงนะคะ และโพสต์อีกครั้งว่า สงสารที่อาชีกับน้องแอลลี่อยู่ดีๆก็กลายเป็นข่าวทั้งๆที่ไม่เคยคุยกัน มีคนส่งข่าวทำลายอาชีให้เสียชื่อเสียง ทำให้มีคนเขียนข่าวว่าลูกเราทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริง เรื่องที่ผ่านมาอาชีเสียใจมากพอแล้ว อาชียังไม่เคยได้ทำอะไรไม่ดีเลย ทำไมต้องทำร้ายผู้ชายบริสุทธิ์ที่มีแต่ความน่ารักจริงใจให้ทุกคน และล่าสุด แม่โบชญาดา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวต่อเนื่องลูกใครๆก็รักรอเวลาทุกคนจะรู้เอง ใครเป็นยังไง หลังดราม่าใหญ่สองตระกูลดัง มัสยวานิชทองเจือ โดยแม่โบชญาดา นั้นได้โพสต์ข่าวเพจที news พร้อมระบุข้อความว่า We love you at อจิรวัฒน์ลูกใครใครก็รัก ความจริงก็คือความจริงรอเวลาแล้วทุกคนจะรู้เองใครเป็นยังไง ขณะที่อดีตสามีฟลุกเกริกพล ก็ได้รีโพสต์ข้อความของโบชญาดาด้วยเช่นกัน